พวกเราฟังธรรมนะบางที นึกว่ารู้นึกว่าเข้าใจ มันเข้าใจไปคนละเรื่องนะ เพราะว่าธรรมะมันเข้าใจไม่ได้ด้วยการฟังเอา อย่างหลวงพ่อเทศทุกวันทุกวันนะ เราฟังบางทีเราจำได้นะ มาประโยคนี้แล้วประเดี๋ยวจะเป็นประโยคนี้อะไรนะโอ้เข้าใจหมดแล้วรู้หมดแล้ว พอไปภาวนาบอก เพิ่งจะเข้าใจที่หลวงพ่อบอก มาบอกหลวงพ่อเนี่ยฟังหลวงพ่อมานานแล้วเพิ่งเข้าใจ หลวงพ่อโมทนาสาธุ แต่ที่เข้าใจ ยังไม่ถูกหรอกนะ ไปทำอีกช่วงหนึ่งบอกเข้าใจแล้ว ไม่เหมือนที่เคยเข้าใจไว้เดิม อนุโมทนาไปทำอีกไป เดี๋ยวจะเข้าใจใหม่ นะ จริงๆแล้วธรรมะมันเข้าใจไม่ได้ด้วยการฟังด้วยการอ่านด้วยการคิด ต้องเห็นสภาวะด้วยตัวของตัวเอง เห็นแทนกันก็ไม่ได้นะ ถ้าเห็นแทนกันได้พระพุทธเจ้า ท่านมาเห็นแทนพวกเรา ไปนิพพานกันหมดแล้ว นี่ก็ไม่ไปนะเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจากสิ้น เรียนให้รู้หลักของการปฏิบัติ แล้วลงมือปฏิบัติให้ถูก เมื่อทำถูกแล้วก็ต้องทำให้มากทำให้พอ ทำนิดๆหน่อยๆมันสู้กิเลสไม่ได้หรอก เราสะสมกิเลสมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จะล้างกิเลสนี่มาทำ เท่านั้นวันเท่านี้วันจบหลักสูตร เป็นไปไม่ได้ มันลดละกิเลสอะไรไม่ได้จริง บางคนเมื่อก่อนมีนะ ไปเข้าคอร์สอะไรเงี้ย15 วัน บรรลุนะ ได้ชั้นนั้นชั้นนี้นะ ยังก็ไปเรียนหนังสือ ลงหน่วยกิตครบแล้วก็บรรลุแล้ว สำเร็จการศึกษาแล้ว สำเร็จแล้วกลับบ้านก็เหมือนเดิม กิเลสกลับมาอีกแล้ว งั้นภาวนานะต้องจริงจังนะต้องจับหลักให้แม่น หลักของการปฏิบัตินั่น ก็คือหลักของอริยสัจสี่ ทุกข์ต้องรู้ ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งก็สมุทัยจะถูกละอัตโนมัติ ทันทีที่สมุทัยคือตัณหาถูกละ นิโรธคือนิพพานก็จะประจักษ์ขึ้นมาต่อหน้าต่อตา ว่านิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหา นะ งั้นรู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่ก็ละตัณหาเมื่อนั้น ละตัณหาเมื่อไหร่ ก็จะเห็นพระนิพพานเมื่อนั้น แน่รู้ทุกข์ละสมุทัยแล้วแจ้งนิโรธ ในขณะที่รู้แจ้งนั่นแหละเรียกว่าขณะแห่งอริยมรรคเกิดขึ้นแล้ว อริยมรรคก็เกิดทีละขณะจิตนะไม่เกิดเยอะ แต่ที่เราภาวนากันแทบเป็นแทบตายพัฒนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันยังไม่ใช่อริยมรรค ศีลของเราก็ยังผลุบผลุบโผล่โผล่ สมาธิก็ผลุบผลุบโผล่โผล่ปัญญาก็ยังผลุบผลุบโผล่โผล่ ก็ยังเป็นโลกิยะนะ ยังไม่ใช่โลกุตตระ